ภาพลักษณ์ของหอมก็คือชอบ
ไม่ดี
เป็นหนี้เพื่อนชอบยืมเงินเพื่อน
อืม อืม
แล้วมันแบบภาพก็ประติดประต่อสามีก็คือคิดไปเยอะ
อืม
เมียก็คือเอาบัตรเครดิตให้ต้นหอมยื่นต่อหน้าเขา
แล้วยื่นต่อหน้า
อุ้ย
คราวนี้แบบมากระซิบตอนแรกแบบบนบนรถกระซิบยู ต้นหอมไว้ใจต้นหอมใช่ไหมแบบว่าให้ยืมอ่ะให้ยืมเยอะแล้วนะเงินสดอ่ะเอาไปห้าร้อยยูโรแล้วนะแล้วอยู่ให้บัตรเครดิตไปอ่ะมั่นใจใช่ไหมเขาจะคืน
เออ เออ อืม
อะไรอย่างเงี้ยบอกเออได้ได้ไม่ไม่ซีเรียสเดี๋ยวเพื่อนกันคืน
เออ
สักพักหนึ่งเขาก็ แบบ
Imagine มาเยอะแยะ แล้ว
imagine imagine ว่าหอมเนี่ยยืมตังค์แล้วไม่คืน
คิดมากแล้วคิดมากแล้ว
แล้วคิดว่าเมียน่าจะสนิทจนแบบตาหูตาบอด
เออเออ
เอออะไรอย่างเงี้ย
คุยกับเมียไม่ได้แล้ว
เออ
ไปเบาะหลัง
สักพักนึงถัดไปเงินเต็มแล้วว่าบอกไอ้หอมพูดแค่สองชิ้นวงเงินเต็ม
แล้ว
อะไรวะเป็นพิธีกรชื่อดัง
แล้วเมื่อกี้กันแดด แค่ต้มหูกับกันแดดหมดแล้ว
กระแดดวงเงินเต็มแล้ว
หมดมีวงเงินแค่แสนเดียว
เออตลกมากคนอะไรเป็นพิธีกรชื่อดังระดับประเทศ
อู้วงเงิน
วงเงินบัตรเครดิตหนึ่งแสนบาทแค่นั้นเลย
ไม่กล้าไม่กล้าให้เขาธนาคารเคยโทรมาถามว่าอยากเปิดวงเงินเพิ่มไหม
เออ
เออ
ไม่เอาไม่เอาเพราะว่าเคยตกเป็นทาสบัตรเครดิตอยู่อยู่นานมากที่แบบดอกเบี้ยทบดอกเบี้ยเคยเจอยัง
อืม
ล่าสุดนี้โดนไปอีกแล้วพันเจ็ดดอกเบี้ยอย่างเดียวสมมติว่ามันมันมีดอกเบี้ยใช่ไหมพันเจ็ด
ทำไมไม่จ่ายทำไมจ่ายขั้นต่ำทำไมไม่จ่ายเต็ม
เออ เออ
เงินไม่พอ
เงินมันอยู่ในบริษัทหมดเลยขายครีมอะไรเอาออกมา
เนี่ย
ไม่หลังๆอะปกติเราอะแสนนึงเราก็ใช้ได้แต่หลังๆพอมันเข้าสู่วงการแบรนด์เนมอะแสนนึงมันไม่
ไม่ได้เอาออกไม่ได้ เออ เออ
มันไม่พอ
พอ พี่หอย
สักพักหนึ่งก็เริ่มเริ่มมามามาที่เราอีด้าอีด้าขอขอยืมสองร้อยยูโรอันนี้นี่เป็นคนแบบ
รองเท้า
เออ
เออ
รองเท้าอะไรเงี้ย
ขอยืมสองร้อยยูโรตอนแรกก็อ่ะโอเคก็เอาบัตรเราอะรูดรูดให้ก่อน
อ่า อ่า
อ่ะถัดไปอีกร้านอีด้าอีด้าขอยืมอีกสามร้อยยูโร
อืม
บอกว่าห้าร้อยแล้วนะห้าร้อยยูโรแล้วนะ
ห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อย
เออเออเสร็จแล้วอ่ะอ่ะเอาบัตรรูดไปก่อน
คือช็อตเลย
ช็อตเลย
แล้ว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 เจสันนะที่เป็นแฟนดาด้าเขามองการลูดของเมียทุกครั้ง
ตกใจ เขาตกเขาก็เออเขาไปด้วยกันนะเนาะแล้วก็เห็นต้นหอมมาเอาบัตรเรารูดตลอดเวลา
อืม
จนแบบรำคาญขี้เกียจแบบมันต้องคอยตามมันตลอดเวลาจะบอกอ่ะอีหอมให้บัตรเครดิตเอาไป
เออ
ให้ต่อหน้าเจสัน
รูดเลย ให้ต่อหน้าไงบอกเอาบัตรเครดิตไปรูดเลย
แล้วเจสันทำไงวะ เจสันอ่ะ
อะไรอย่างเงี้ย เจสันตกใจเขาเป็นคนที่ถ้าเรื่องการเงินเขาจะเป็นคนละเอียดมากเขาเป็นคนละเอียดแล้วในแก๊งเพื่อนเขาเขาไม่เคยมีใครแบบมายืมบัตรเครดิตหรือจ่ายอะไร
เออเออ
ต่างชาติเขาไม่ยุ่งเรื่องเงินกั่น
ล่วงหน้าก่อน ใช
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
แล้วแล้วเจสันก็นึกได้ว่าครั้งหนึ่งบอยเคยขึ้นไอจีเรื่องต้นหอมยืมตังค์
ทวงเงิน
อ่า
ทวงเงินทวง
ทวงเงินหอม
เออ
เงินหอมได้ยืมตังค์แต่จริงๆอ่ะเหมือนลงบันทึกประจำวันอีบอยแต่เขาแค่ไม่ไปลงที่สถานีตำรวจเขาลงในไอจีว่าวันนี้นะครับคุณต้นหอมเวลานี้ได้ยืมตังค์ผมไปหนึ่งแสนบาทนะครับ
เออ อ่า
เอออย่างนี้
จะ ใช้วันนี้นะครับถ้าเกิดว่าไม่ใช้ยังไงให้ทุกคนเป็นพยานด้วย
อืม
ทีเนี้ยเขาเห็นใน
อ่า
ไอ จี แล้วก็กรอบว่าเวลาดาราลง ไอ จี อ่ะข่าวมันก็จะไปประโคมเนาะเวลาเขียนข่าวอ่ะก็จะเขียนว่าต้นหอมติดเงินบอยพิษณุ
อ่า อ่า เออ
ไม่คืนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไปอ่านข่าวพวกนั้นน่ะ
เออเออ ครับ
เออแล้วเขาก็เลย ภาพลักษณ์ของหอมก็คือชอบเป็นหนี้เพื่อนชอบยืมเงินเพื่อนแล้วมันแบบภาพก็ประติดประต่อสามีก็คือคิดไปเยอะเมียก็คือเอาบัตรเครดิต
ไม่ดี อืม
แล้วยื่นต่อหน้า
ให้ต้นหอมยื่นต่อหน้าเขา
อุ้ย
คราวนี้แบบมากระซิบตอนแรกแบบบนบนรถกระซิบยู ต้นหอมไว้ใจต้นหอมใช่ไหมแบบว่าให้ยืมอ่ะให้ยืมเยอะแล้วนะเงินสดอ่ะเอาไปห้าร้อยยูโรแล้วนะแล้วอยู่ให้บัตรเครดิตไปอ่ะมั่นใจใช่ไหมเขาจะคืน
เออ อืม
อะไรอย่างเงี้ยบอกเออได้ได้ไม่ไม่ซีเรียสเดี๋ยวเพื่อนกันคืน
เออ
สักพักหนึ่งเขาก็ แบบ
Imagine มาเยอะแยะ แหละ
imagine imagine ว่าหอมเนี่ยยืมตังค์แล้วไม่คืน
คิดมากแล้วคิดมากแล้ว
แล้วคิดว่าเมียน่าจะสนิทจนแบบตาหูตาบอด
เอออะไร
เออ
คุยกับเมียไม่ได้แล้ว
อย่างเงี้ย เออ
ไปเบาะหลัง
ไปรถบัสรถบัสไปกันเยอะไงก็เช่ารถบัสไปเดินไปเบาะหลังไปสะกิดบ่อยไง
เฮ้ย เออ เออ
บอย
บอยบอย
<laughs>
ต้นหอมคืนเงินยูหรือยัง
สืบก่อนสืบก่อนให้มั่นใจก่อนว่าเออมันจะเป็นอย่างที่เราคิดหรือเปล่า
เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟ เนี่ยเขามายืมเงินดาด้าอีกแล้ว
ไปบอกกับบอยอีก
บอกใครไม่บอกแต่อีบอย